สวัสดีครับวันนี้อัดคลิปรีวิวส่ง งานกับพี่น้องครับเช้านี้ เห็นหน้าคนถ่ายกันเนาะ รอไม่รอก็พิจารณาเองเด้อพี่น้อง <laughs> นะฮะมีแสงมีงานพลังงานใช้งานนะครับเนี่ย มีแสง มีไฟใช้มีน้ำใช้นะครับเนี่ยแผงแผงเดียวเองนะครับที่นี่คือ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่หนึ่งสี่ของเราครับเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะ แผงเดียวเองนะครับพี่น้องเมื่อวานนี้ตะเวนหามอเตอร์ไฟฟ้าเพราะว่าแสงสองสามที่ผ่านมาท้องฟ้าไม่เปิดอย่างนี้ครับวันนี้วันนี้โล่งแจ้งสว่างดีครับ เราจะได้ปั๊มน้ำใส่บ่อกงบ่อกบบ่อปลาเนี่ยหยุดแล้วใช่ไหม <laughs> เรียกอีกอย่างหนึ่งปั๊มผีหลอก <laughs> ปั๊มผีหลอก ลุ้นละลุ้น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 ตึ๊บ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 นะฮะ เนี่ยเราก็จะหัน แผงใส่แดดนะครับเมื่อมีแสงแดดมันก็จะทำงานนะฮะ ให้เราได้ใช้น้ำฟรีกันนะครับพี่น้อง ต่อตรงเลยนะครับบวกเข้าบวกลบเข้าลบ สามารถทำตามได้ครับพี่น้องครับ ปั๊มปั๊มชักนะครับ บางคนก็มีผลิตคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ปั๊มซิ่งบ้างปั๊มอะไรนักหนาก็ไม่รู้ครับแต่หลักการจริงๆคือปั๊มชักนะครับพี่น้องปั๊มตัวนี้ <laughs> ผมก็ค้นหาดูโอ้ย ปั๊มจริงๆแต่ตลาดเขาบอกปั๊มชักนะฮะ เรามีแดดมีน้ำมีไฟฟรีนะครับพี่น้องฮะถ้าเรามีแดด แต่แถวสองอาทิตย์ที่แล้วมานี่บรรยากาศเป็นที่รับทราบกันว่ามัน ฟ้าปิดนะมันมืดนะ ไม่มีแสงสว่างที่จะ ผลิตกระแสไฟได้ ฮะ นี่ก็ยังอ่อนๆอยู่ครับไม่เต็มที่เท่าไหร่ฮะเห็นไหมฮะแต่น้ำก็ขึ้นนะครับขึ้นเรื่อยๆทั้งวัน ฮะ เราหันตามพระอาทิตย์ครับ เราใช้แค่แผงเดียวนะฮะ บรรยากาศรอบๆก็วันนี้ก็ลมก็แรงครับใบไม้ก็เต็มไปหมด <laughs> เนี่ยใบไม้เราไม่ทิ้งนะครับเนี่ยฮะเห็นไหม นี่ เห็นไหมฮะ เราก็จะมากองไว้เป็นปุ๋ยครับ น้ำปั๊มขึ้นเลยใช่ไหมครับทีนี้เราก็จะมาใส่สปริงเกอร์นะฮะ ใส่สปริงเกอร์ตรงนี้เลยนะฮะ เพื่อ นะฮะ ใส่สปริงเกอร์เลยครับเนี่ยไหม อ่าใส่สปริงเกอร์เลย แล้วก็มาเปิดวาล์วน้ำเนี่ยนะฮะ น้ำจากถังมันก็จะไหลลงมานะฮะได้ประโยชน์ไหลต่อใช่ไหมฮะเนี่ยนี่เห็นไหมฮะพี่น้องเนี่ย พุ่งจากเลยนะเห็นไหมเห็นไหม แล้วก็ลดน้ำให้มัน เนี่ย อุ้ยแรงมากครับแรงมากใช่ไหมพุ่งจากพุ่งจากเลยเห็นไหมฮะ อ่า หรืออัตราความสูงครับมันความต่างสูงก็ไหลมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เราก็จะใช้สปริงเกอร์ตัวนี้แหละครับ กระจายน้ำให้มันยุบลง นะฮะ ใช้เมื่อมีแสงแดดเรามีพลังงานใช้งานฟรีครับเนี่ย ไม่ยุ่งยากเลยครับขอให้มันแดดดีแค่นั้นเองครับพี่น้อง ไม่ยุ่งยากเลย ทำง่ายๆต้นทุนในการทำก็ไม่เท่าไหร่ สามารถปลูกผักเล็กๆน้อยๆได้ครับลดต้นทุนของเรา แทนที่จะใช้น้ำมันหรือไฟฟ้า แต่เราอาศัยไฟฟ้า ไฟจากจากแสงแดดเลยครับพี่น้องลงทุนครั้งเดียวครับอยู่ได้ยี่สิบปีครับแผงเขารับประกันยี่สิบปีนะครับแต่ละบริษัทเลือกดูดีๆครับส่วนมากจากที่เขาจะใช้กันใน ในงานนี้จะเป็น ชนิดอะไรนะไอ้ผมก็เรียกไม่ถูกนะ โมโนโมโนนะครับจะเป็นแผงโมโน ประมาณนี้นะครับ อันนี้มันปั๊มโดยตรงเลยนะครับมันไม่ขึ้นเราต้องปิดดันไว้ก่อนเพื่อมาขึ้นหอ ปิดไว้ก่อนครับ จะใส่ให้ดีๆก่อนครับ หายึดละ ยึดเลยครับปุ๊บ นี่ฮะ ก็ปล่อยน้ำไปเหมือนเดิม เห็นไหมฮะปี๊ดเลย แล้วก็เบาครับค่อยๆเบา ปรับได้ ฮะ แล้วก็ปรับได้แล้วฮะ สามารถทำตามได้ครับงบประมาณการทำก็ ลองศึกษาดูครับของมือสองก็ได้หรือมือหนึ่งก็ได้ครับมีตังค์ แต่จริงๆหอสูงเนี่ยมันสามารถ ปั๊มตัวนี้ปั๊มขึ้นได้สิบ อ่านดูครับข้อมูลไปหนึ่ง สิบสองเมตรหรือสิบห้าเมตรก็จะมันไม่ผิดนะครับว่าตัวไอ้ปั๊มตัวนี้ปั๊มแยกเนี่ยสามารถปั๊มขึ้นสูงได้ สิบสองเมตรหรือสิบห้าเมตรนี่แหละครับ มันก็พยายามปั๊มมันเรื่อยๆ อาจจะมีแสงแดด ก็จะทำงานของมันนะฮะ แต่ผมขอเรียกว่าปั๊มผีหลอกแล้วกันนะครับมีแดดก็คือทำงาน โอเคครับสวัสดีครับ